บทที่ 223 จอมมารราชาปีศาจ ทังยูซึ่งกำลังจะจากไปหลังจากถอนหายใจ สังเกตเห็นช่องว่างของแหวนบนนิ้วของทังฉีอิ่งด้วยดวงตาที่เฉียบคมดวงตาของเขาสว่างขึ้นและเขาก็ถอดพื้นที่ของแหวนออกโดยไม่ลังเล และลบพื้นที่ที่ทังฉีอิ่งทิ้งไว้บนนั้นรอยประทับความรู้สึกทางจิตวิญญาณแทรกซึมเข้าไปในอวกาศและพบสิ่งดีสิ่งดีมากมายในนั้นและรู้สึกทันทีว่ามันคุ้มค่าดูเหมือนว่าข้าวของของเจ้าของผีเกือบทั้งหมดอยู่ที่นี่ แต่ทังฉีอิ่งถูกค้นหาตอนนี้ทังฉีอิ่งไม่ใช่เรื่องยากสำหรับยูที่จะเดาทังฉีอิ่งเป็นคนโลภนั่นคือสาเหตุที่เธอถูกปรมาจารย์ผีสังหาร ปรมาจารย์ผีวิ่งอย่างเรียบร้อยและไม่ต้องการพื้นที่สำหรับแหวนวงนี้ ไม่เช่นนั้นจุดจบของทังฉีอิ่งในตอนนี้อาจเป็นจุดจบของเขา เมื่อทังยูออกไปเซี่ยวไปยังคงต่อสู้กับผู้คนจากกิกู้ทังยูทำลายรูปแบบที่ปกคลุมกิกู้โดยตรงทันใดนั้นกิกู้ที่เหลือก็หนีไปโดยเอาหัวอยู่ในอ้อมแขน และพวกเขาไม่อยากตายหากหนีรอดก็คงอยู่และตายไป เกิดอะไรขึ้น เสี่ยวไปถามขณะที่เขาเก็บแส้เงินเปื้อนเลือดออกไป ปล่อยให้ชายชราผู้ชั่วร้ายคนนั้นหนีไป ทังยูพูดอย่างไม่พอใจเล็กน้อย แต่ฉันก็ได้รับสิ่งที่ดี ทังยูโชว์และหยิบแหวนออกมาแล้วลูบคางแล้วพูดด้วยรอยยิ้มว่า ฉันเดาว่าตาเฒ่าผู้ไม่ดีทรัพย์สินทั้งหมดของคุณอยู่ที่นี่ เสี่ยวไปพูดอย่างไร้คำพูด คุณมาที่นี่เพื่อปล้นคนอื่นเหรอ ไม่แน่นอนฉันมาช้าไป19ปรมาจารย์ผีฆ่าทังฉีอิ่งและวิ่งหนีไปโดยใช้อาเร teleport ฉันหยิบพื้นที่ของแหวนนี้ขึ้นมาจากนิ้วของทังฉีอิ่งเธอโลภสาวน้อยของปรมาจารย์ผีในเวลานั้น คลั่งหนีไม่ทันและถูกปรมาจารย์ผีสังหาร ทังยูกล่าว อ่อนหัด แล้วตอนนี้เราควรทำอย่างไร เสี่ยวไปถามโกสวันเล่อยู่ในความสับสนวุ่นวายแล้วขณะนี้เหล่าสาวกเกือบจะวิ่งหนีไปแล้ว แต่พวกเขาไม่ได้ฆ่าคนสำคัญจัดการ ไม่ต้องห่วงเขาไม่กล้า ทังอยู่คาดเดาด้วยรอยยิ้ม ตั้งแต่เขาวิ่งหนีเมื่อเห็นเรา มันแสดงให้เห็นว่าเขามีความรู้ในตนเอง รู้ว่าเขาไม่ใช่คู่ต่อสู้ของเรา และเรามาจากเมืองที่สิ้นหวังและเขายังกลัวเราอยู่กลับในเมืองที่สิ้นหวังตอนนี้เขาทำได้เพียงซ่อนตัวอยู่ในความมืดใต้ดินเหมือนหนู ไม่กล้าโผล่หัวเลย แล้วเราจะหาเขาเจอได้ยังไง เสี่ยวไปสงสัย ไม่เป็นไรเขาจะไม่หนีไปสักพักแล้วเราจะตามมาหาเขาไม่ช้าก็เร็ว ทังอยู่ไม่รีบร้อนเพราะปรมาจารย์ผีก็กลัวพวกเขา เอาล่ะ เสี่ยวไปไม่มีทางเลือกนอกจากพยักหน้า ดังนั้นทั้งสองที่ได้รับเงินจำนวนมากจึงเดินทางรอบโลกอีกครั้งหลังจากออกจากหุบเขาผี และการกระทำของพวกเขาทำให้เกิดผลกระทบครั้งใหญ่ในทวีปทงเทียนอีกครั้ง โกสวันเล่ถูกทำลายแล้วจริงๆ กีกู้ถูกทังยูกำจัดออกไปภายในวันเดียว ไม่มีใครคิดว่าทังยูจะทำลายโกสวันเล่ แม้ว่าสาวกของโกสวันเล่จะหนีออกจากโกสวันเล่แล้วแต่พวกเขาก็กลายเป็นหนูที่กำลังข้ามถนน และทุกคนก็ตะโกนและทุบตีพวกเขา ท้ายที่สุดแล้วเหล่าสาวกของกีกู้ก็ฝึกฝนทักษะชั่วร้ายทั้งหมดพวกเขาทำร้ายผู้คนมากมายในอดีต แต่สาวกของกีกู้เหล่านี้ซ่อนตัวอยู่ในกีกู้ทันทีหลังจากที่พวกเขาฆ่าใครบางคน การทำลายหุบเขาผีเป็นเรื่องที่น่ายินดีอย่างยิ่ง ดังนั้นทั้งทวีปทงเทียนจึงคุยกันเรื่องนี้อยู่พักหนึ่ง และศักดิ์ศรีของถังยูก็สูงขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งบางตระกูลที่มีอำนาจก็ยับยั้งความเย่อหยิ่งของพวกเขา อยู่ไม่มีความสุขอยู่พักหนึ่งจึงกำจัดพวกมันออกไป อย่างไรก็ตามนิกายเล็กๆบางนิกายที่มีการเพาะปลูกต่ำหรือคนธรรมดาชื่นชมถังยูเป็นอย่างมาก พวกเขาเคยถูกกีกู้ข่มเหงแต่ตอนนี้ไม่มีกีกู้แล้วพวกเขาจึงไม่ต้องกังวลอีกต่อไป ขอบคุณเดชมากๆครับ ในส่วนของนายผีที่หลบหนีนั้นไม่มีใครคาดคิดว่าเขาจะมาที่วังปีศาจของเผ่าปีศาจและถูกราชาปีศาจซ่อนไว้ นายผีรีบหนีไปจนสุดทางเมื่อเขารู้ว่าหุบเขาวิญญาณถูกทำลาย เหล่าสาวกทั้งหมดก็หนีไปและชุดเคลื่อนย้ายมวลสารที่เขาทิ้งไว้ก็ถูกทำลายอย่างสิ้นเชิง เมื่อกลับไปไม่ได้แล้วนายผีก็ไม่มีที่ไปดังนั้นเขาจึงต้องไปที่วังเวทมนต์ แม้ว่าเขาและราชาปีศาจจะเป็นศัตรูกัน แต่ก็ถือได้ว่าเป็นพันธมิตรกันเนื่องจากมีผลประโยชน์เกี่ยวข้อง และราชาปีศาจก็เต็มใจที่จะรับเขาเข้ามาโดยธรรมชาติ เมื่อปรมาจารย์ผีได้เรียนรู้ว่าทังยูทำลายหุบเขาโกสวันเล่อย่างง่ายดายซึ่งเขาทำงานหนักเพื่อสร้างมาหลายร้อยปี เขาพูดด้วยใบหน้าเศร้าหมอง ทังยู ฉันจะไม่ปล่อยคุณไปง่ายๆ เมื่อฉันประสบความสำเร็จในการฝึกฝนฉันจะแน่ใจว่าจะปล่อยให้แก่นแท้และเลือดในร่างกายของคุณถูกดูดไป ใส่จิตวิญญาณของคุณลงในเตาหลอม และทนทุกข์ทรมานจากการกลั่นทุกเดือน มันไม่มีประโยชน์ที่จะพูดถึงเรื่องนี้ คุณต้องลงมือปฏิบัติ มันหัวเราะเมื่อได้ยินคำพูดนั้น เจ้าแห่งผีสูดจมูกอย่างเย็นชาและด้วยรัศมีอันทรงพลังที่ปะทุออกมาจากร่างกายของเขา เขาพูดอย่างเย็นชาว่า ฉันจะรู้ตัวไม่ช้าก็เร็ว คุณจะประสบความสำเร็จได้อย่างไรด้วยปัจจุบันที่คุณเป็นอยู่ ปีศาจหัวเราะเบาๆด้วยน้ำเสียงดูถูกและเสียดสี ตอนนี้คุณแย่ยิ่งกว่าหนูคุณสามารถซ่อนตัวอยู่ในวังมืดใต้ดินของวังเวทมนต์ของฉันเท่านั้น รอให้คุณฝึกดาเฉิงปีและเดือนใดถังอยู่อาจกลายเป็นพระเจ้าแล้วและคุณจะไม่ใช่คู่ต่อสู้ของถังอยู่ในตอนนั้น คุณต้องการจะพูดอะไร นายผีก็เป็นคนฉลาดเช่นกันไม่ต้องสงสัยเลยว่าราชาปีศาจต้องการยั่วยุเขาและมีวัตถุประสงค์อื่น แล้วความร่วมมือของเราล่ะ ปีศาจพูดเบาๆว่า คุณและทังยูมีความเกลียดชังถึงตายแม้ว่าฉันจะไม่มีความเกลียดชังเขาเลย แต่ฉันก็อยากได้สมบัติของเขาเมื่อถึงเวลาเราสองคนจะทำงานร่วมกันเพื่อฆ่าทังยู ยูแบ่งสมบัติให้เขาเท่าๆกันดีไหม ดวงตาของนายผีเป็นประกายเขามองไปที่ราชาปีศาจและเยาะเย้ย ผู้คนในเผ่าพันธุ์ปีศาจนั้นขึ้นชื่อว่าโหดร้ายและไร้ความปราณีมาโดยตลอด ฉันจะเชื่อใจคุณได้อย่างไร ปีศาจพูดดีๆแล้วจะทำยังไงถ้าไม่ยอมรับ ฮิฮิ นายผีหัวเราะ คุณไม่มีข้อข้องใจกับถังหยูถังหยูถึงกับไว้ชีวิตของคุณตอนนี้คุณกำลังเริ่มล้างแค้นให้กับความเมตตาของคุณ ฉันจะเชื่อคนเนรคุณเช่นนี้ได้อย่างไร คุณจะเข้าร่วมกองกำลังกับฉันจะฆ่าทังยูเหรอมันเป็นไปไม่ได้ ฉันคิดว่าคุณแค่อยากหลอกฉันและฆ่าฉันเพื่อให้ได้รับความโปรดปรานจากทังยู ราชาปีศาจยิ้มอย่างไร้คำพูดและพูดว่า ถ้าฉันต้องการฆ่าคุณจริงๆ ฉันคงไม่พาคุณเข้าไปในวังอันมืดมิดของราชาปีศาจ ฉันไม่มีความคับข้องใจกับทังยูและสมบัติบนตัวเขาก็น่าประทับใจมากเช่นกัน ความโลภแต่จุดที่สำคัญที่สุดคือรูปร่างหน้าตาของเขาเป็นอันตรายต่อผลประโยชน์ของฉัน หากไม่มีเขาทวีปตงเทียนก็จะอยู่ในกระเป๋าของฉันไม่ช้าก็เร็ว ฉันคือบุคคลอันดับหนึ่งในทวีปตงเทียน แต่เนื่องจากรูปลักษณ์ของทังยูเราทำได้เพียงซ่อนตอนนี้คุณเต็มใจไหมฉันไม่ทำ นายผีก็เงียบไป สิ่งที่ราชาปีศาจพูดนั้นซาบซึ้งจริงๆ โดยธรรมชาติแล้วเขาไม่เต็มใจที่จะซ่อนตัวอยู่ในพระราชวังใต้ดินอันมืดมิดแห่งนี้ นอกจากนี้หุบเขาวิญญาณของเขายังถูกทำลายอีกด้วย นายผีมองไปที่ราชาปีศาจที่กำลังรอคำตอบของเขา นายผีเงียบไปสักพักแล้วถามว่าคุณต้องการร่วมมืออย่างไร แน่นอนเราสองคนร่วมมือกันเพื่อสังหารทังหยู ราชาปีศาจกล่าว หลังจากการสังหารทังยูไม่เพียงแต่สมบัติบนร่างกายของเขาเท่านั้น แต่ยังรวมถึงทวีปทองเทียนทั้งหมดด้วยเราสองคนจะถูกแบ่งเท่าๆกันสี่ภูมิภาคหลักหนึ่งแห่งทางเหนือและทางใต้จะถูกแบ่งออกเป็นสองส่วน และหนึ่งแห่งบุคคลจะรับผิดชอบในภูมิภาคเดียว ผีกล่าวว่าพระเจ้า ราชาปีศาจขมวดคิ้วและมองดูโกดหลอดด้วยความไม่พอใจและพูดว่าเจ้ามันโลภเกินไป ฮิฮินายผีพูดด้วยรอยยิ้มที่น่าสะพรึงกลัวราวกับผี มันเป็นไปไม่ได้ที่ฉันจะโดนคุณควบคุมหลังจากฆ่าถังหยู ดังนั้นถ้าคุณเห็นด้วยเราจะร่วมมือตกลงปีศาจเห็นด้วยโดยตรงและกล่าวว่า ถ้าอย่างนั้นคุณก็สามารถอยู่ในวังมืดเพื่อพักฟื้นให้ดีในช่วงเวลานี้ เมื่อถึงเวลาฉันจะปล่อยให้คุณออกไปสังหารทังยูด้วยกันตกลงอาจารย์ผีก็เห็นด้วย เรื่องของโกสวัลเล่ที่ถูกทำลายได้โหมกระหน่ำในทวีปธงเทียนเป็นเวลาเกือบ1 เดือน และความนิยมก็ค่อยๆลดลงหลังจากผ่านไป1 เดือน ในส่วนของปรมาจารย์ผีไปอยู่ที่ไหน อาจกล่าวได้ว่ากองกำลังในทวีปธงเทียนทั้งหมดกำลังมองหามันอยู่ แต่ไม่มีใครเลยไม่พบเงาของนายผีและบางคนถึงกับคาดเดาว่านายผีตายแล้ว แต่มีเพียงไม่กี่คนที่เชื่อการคาดเดานี้ ครบ1 เดือนแล้วไม่พบอาจารย์ผี เดาว่าเขาไปไหน เสี่ยวไปถามด้วยใบหน้าที่งุนงง ในเดือนที่ผ่านมาไม่ใช่แค่พวกเขาสองคนที่กำลังมองหาปรมาจารย์ผี เกือบทุกคนในทวีปถงเทียนกำลังมองหามัน แต่ไม่ต้องพูดถึงปรมาจารย์ผีเลย เขาไม่สามารถหาเงาของปรมาจารย์ผีได้ มันจะต้องถูกซ่อนไว้ ทังอยู่เล่นซอกับหญ้าวิญญาณในมือของเขาด้วยความสนใจ เขากำลังจะปรับแต่งยาเม็ดวิญญาณชนิดใหม่ และเขาเพิ่งค้นคว้าเรื่องนี้เมื่อไม่นานมานี้ เสี่ยวไปกลอกตาด้วยความโกรธและพูดว่า แน่นอนฉันรู้ว่าเขาต้องซ่อนอยู่แล้วเขาซ่อนอยู่ที่ไหน บางทีมันอาจจะซ่อนอยู่ใต้ดิน ทังอยู่เดาอย่างไม่ตั้งใจ อ่อนหัด เมื่อเห็นการแสดงออกอย่างลวกๆของเขาเสี่ยวไปสนใจที่จะศึกษาสมุนไพรวิญญาณมาก ดังนั้นเขาจึงถามว่าคุณจะพัฒนายาวิญญาณตัวใหม่หรือไม่ เอเนน ทังอยู่พยักหน้าอย่างมีความสุขทันที มองที่เสี่ยวไปด้วยดวงตาที่สดใสแล้วถามว่า ลองทายดูสิว่าฉันอยากศึกษายาครอบจักรวาลแบบไหนในครั้งนี้ การรักษา เสี่ยวไปกล่าวว่า ทังอยู่ส่ายหัว เพื่อเติมเต็มร่างกาย เสี่ยวไปเดา ทังอยู่ส่ายหัวอีกครั้ง ปรับปรุงการเพาะปลูกของคุณ ทังหยู อ่อนหัด เสี่ยวไปถามอย่างโกรธแล้วคุณอยากจะพัฒนาเอฟเฟกต์อะไรล่ะ ยังศึกษาอย่างจริงจังอีกด้วย เฮ้ ทังยูยิ้มทันทีมองที่เซี่ยวไปด้วยสายตาที่ไม่ชัดเจนแล้วพูดว่า การค้นคว้ายาครอบจักรวาลชนิดหนึ่งที่ใช้ในพื้นที่นั้นไม่เพียงแต่จะส่งผลต่อการบำรุงรักษาเท่านั้น แต่ยังเพิ่มความสนุกสนานอีกด้วย และที่สำคัญกว่านั้นคือเมื่อคุณใส่มันเข้าไปจะกลายเป็นน้ำทันทีจึงจะสบายตัวมากขึ้น ทังยูมองไปที่เซี่ยวไปด้วยรอยยิ้มบนใบหน้าของเขา อ่อนหัด หลังจากที่จู่ๆก็รู้ว่าถังหยูกำลังพูดถึงยาครอบจักรวาลตัวไหน แก้มอันละเอียดอ่อนของเสี่ยวไปก็แดงขึ้นมาทันที และเธอก็จ้องมองที่ถังหยูด้วยความโกรธ ไม่น่าด้าน มารยาทของตู้ไข่อโจเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว ทำไมมันถึงไร้ยางอายล่ะ ถังหยูพูดอย่างไม่พอใจแต่กลับศึกษามันอย่างจริงจังมากขึ้น อ่อนหัด บทที่ 224 มหาสงครามเริ่มต้นขึ้น พริบตาเดียวก็ผ่านไปอีกปีแล้ว ปรมาจารย์ผียังคงหายไปแต่มีเหตุการณ์สำคัญเกิดขึ้นบนทวีปธงเทียน นั่นคือการเลื่อนตำแหน่งของราชาปีศาจ ฐานการฝึกฝนของราชาปีศาจเป็นเซียนมาหลายร้อยปี และในที่สุดเขาก็ก้าวไปสู่การเป็นอมตะ เหตุการณ์นี้ทำให้เกิดความรู้สึกฮือฮาไปทั่วทั้งทวีปธงเทียน และผู้คนต่างคาดเดาว่าทำไมราชาปีศาจจึงก้าวหน้าอย่างรวดเร็วเช่นนี้ คุณต้องรู้ว่าผู้ฝึกฝนจะฝึกฝนยากขึ้นเรื่อยๆในอนาคตทุกครั้งที่คุณก้าวไปสู่ดาวดวงหนึ่ง มันจะยากมากแต่ดูเหมือนว่าปีศาจจะเป็นคนที่เร็วที่สุดในทวีปตงเทียน ไม่ถังหยูเป็นคนที่ก้าวหน้าเร็วที่สุด ดังนั้นทุกคนคงเดาได้ว่าการฝึกฝนของทังยูคืออะไร ท้ายที่สุดถังหยูไม่เคยบอกว่าเขามีระดับการฝึกฝนเท่าใด ดังนั้นทุกคนจึงสงสัยว่าฐานการฝึกฝนของถังหยูหรือฐานการฝึกฝนของราชาปีศาจนั้นสูงกว่าหรือไม่ ทังยูและเซี่ยวไป่ใช้เวลาพักผ่อนและพึงพอใจเป็นเวลา1 ปี แต่พวกเขายังคงไม่พบปรมาจารย์ผี ไม่มีความคืบหน้าสำหรับทั้งสองที่จะก้าวหน้า ดูเหมือนว่าโอกาสที่จะก้าวหน้านั้นไม่ง่ายนัก ทังยูวางแผนที่จะใช้เวลาหลายร้อยปีหรือหลายร้อยหรือหลายพันปีเพื่อก้าวหน้า แต่เขาไม่คาดคิดว่าคฤหาสน์ทางของเขาจะถูกคนอื่นโจมตีคนคนนี้ไม่ใช่ใครอื่นนอกจากราชาปีศาจที่เพิ่งได้รับการเลื่อนตำแหน่งและภูตผีที่หายตัวไป ราชาปีศาจและปรมาจารย์ผีไม่รู้ว่าการฝึกฝนของทังยูสูงแค่ไหนแต่ราชาปีศาจได้รับการเลื่อนตำแหน่งให้เป็นนางฟ้าแล้ว และเขารู้สึกว่าเขาสามารถต่อสู้กับทังยูได้พักผ่อนก็พบทันที ด้านหน้าคฤหาสน์ทางนอกเซ็นทรัลซิตี้เสียงชัยชนะของราชาปีศาจก็แพร่กระจายไปทั่วเซ็นทรัลซิตี้ ทังหอยู่ออกมา ฉาน และ 3 ตอนเย็น บูม ขณะที่เสียงของปีศาจดังขึ้นก็มีลมฝ่ามือพัดแรงและรูปแบบใหญ่ด้านนอกคฤหาสน์ทังก็สั่นสะเทือนแม้ว่าจะไม่พังแต่ก็ไม่สามารถต้านทานลมฝ่ามือของราชาปีศาจได้ พ่อครับคุณกำลังทำอะไรอยู่ จินเหวยซวนบินออกจากคฤหาสน์ของเขาเองซึ่งอยู่ไม่ไกลออกไปเพื่อดูราชาปีศาจและปรมาจารย์ผียืนอยู่กลางอากาศ ตามมาด้วยกองกำลังปีศาจนับพันม่านตาของจินเหวยซวนถูกบีบรัดและท่าทางนี้เกือบจะทำให้เผ่าพันธุ์ปีศาจทั้งหมดออกมา อย่ากังวลเรื่องนี้มากนักแค่ซ่อนตัวไว้และดูการต่อสู้ มันพูดเบาๆโดยไม่สนใจลูกชายของเขาเลย พ่อ จินเวฉวนขมวดคิ้วและพูดอย่างบูดบึ้งด้วยใบหน้าที่ไม่มีความสุข ถังอยู่ไว้ชีวิตคุณในตอนนั้นนานแค่ไหนแล้ว ทำไมคุณถึงล้างแค้นให้กับความเมตตาของคุณ หุบปาก ราชาปีศาจมองดูลูกชายของเขาด้วยใบหน้าที่เศร้าหมองและเยาะเย้ย ฉันเผ่าปีศาจไม่เคยตอบแทนความเมตตาของฉันเลยตั้งแต่สมัยโบราณ คุณไม่มีลักษณะของเผ่าปีศาจเลยจริงๆ ราชาปีศาจกล่าวว่า ทันใดนั้นลมแรงก็พัดไปทั่วทั้งร่างของจินเว่ยเสวียนและออกไปให้พ้นทางปีศาจก็ออกคำสั่งโดยตรง พานายน้อยลงไปและอย่าปล่อยให้เขาปรากฏตัวที่นี่ ใช่ ทันใดนั้นใครบางคนจากเผ่าพันธุ์ปีศาจก็ก้าวไปข้างหน้าเพื่อตั้งจินเว่ยซวนซึ่งไม่สามารถต้านทานได้และถอยกลับไปในระยะไกล ทังหอยู่ถ้าคุณไม่ออกมาอีกฉันจะระเบิดคฤหาสน์ของคุณ เสียงหัวเราะแห่งชัยชนะของราชาปีศาจดังก้องไปทั่วโลก ทุกคนในเซ็นทรัลซิตี้ตัวสั่น แม้ว่าพวกเขาจะมองไม่เห็นสิ่งที่เกิดขึ้นข้างนอกในเมือง แต่ได้ยินเสียงยั่วยุของปีศาจซ้ำแล้วซ้ำอีก และคนที่อยากรู้อยากเห็นบางคนก็ปีนขึ้นไปบนกำแพงเมืองใจกลางเมืองเพื่อดู และพวกเขาก็แทบจะกลัวที่จะฉี่ กองทัพมีม้านับหมื่นตัวหากจะโจมตีใจกลางเมืองก็เกือบจะถูกโจมตี ส่งผลให้กองกำลังหลักในใจกลางเมืองเริ่มรู้สึกไม่มั่นคงและแจ้งให้กองกำลังหลักในสี่ภูมิภาคหลักโดยเร็วที่สุดขอให้พวกเขามาที่ใจกลางเมืองเพื่อสนับสนุนพวกเขาโดยเร็วที่สุดแม้ว่ากองกำลังหลักจะเป็นไปได้ก็ตาม กองกำลังในทวีปถงเทียนมีความขัดแย้งเป็นครั้งคราว เวลาแต่เมื่อเจอวิกฤตก็ยังทำงานร่วมกัน ท้ายที่สุดแล้วหากเมืองใจกลางเมืองล่มสลายชะตากรรมสุดท้ายของพวกเขาก็จะไม่ดีขึ้นมากนัก เมื่อครอบครัวหลักแสดงหมอกสีดำจำนวนมากก่อตัวขึ้นใต้ฝ่ามือของปีศาจและโจมตีคฤหาสน์ของถังหยู อวดดี เสียงของจุดเล็กๆดังมาจากคฤหาสน์และบินขึ้นไปในอากาศอย่างรวดเร็วจนกลายเป็นหมาป่าเปื้อนเลือดตัวโตเต็มวัย หมาป่าเปื้อนเลือด ราชาปีศาจและปรมาจารย์ผีมองไปที่หมาป่าที่เปื้อนเลือด และพวกเขาก็รู้สึกสะเทือนใจมาก มันก็แค่หมาป่าเปื้อนเลือดนิดหน่อย เอามาให้ฉันสิ นายผีกล่าวว่าในปีที่ผ่านมาราชาปีศาจได้จับสาวพรหมจารีจำนวนมากมาให้เขา ดังนั้นเขาจึงใช้สาวพรหมจารีเหล่านั้นเพื่อปรับแต่งเวทมนต์ของยิงซี่ได้เพิ่มการฝึกฝนของเขาอย่างมาก ดังนั้นแม้แต่หมาป่าเปื้อนเลือดที่โตเต็มวัยและปรมาจารย์ผีก็ไม่อยู่ในสายตาของเขาอีกต่อไป ตกลงราชาปีศาจกล่าวขณะที่คำพูดของเขาล้มลงร่างสองร่างก็บินออกมาจากคฤหาสน์อย่างรวดเร็ว โดยธรรมชาติแล้วพวกเขาคือถังหยูและเสี่ยวไป ถังหยูยืนหันหน้าไปทางสายลมและยืนตรงข้ามกับราชาปีศาจ มองที่เสี่ยวบันที่กำลังต่อสู้กับจอมมารแล้วยิ้มเบาๆ ไม่น่าแปลกใจเลยที่เขากล้าวิ่งมาหาฉันและตะโกน ฉันก็เลยมีผู้ช่วย ถังหยูไม่คาดคิดมาก่อนนะว่ามันจะซ่อนนายผีไว้ เขารู้สึกถึงรัศมีอันทรงพลังที่เล็ดลอดออกมาจากราชาปีศาจซึ่งแข็งแกร่งกว่าเมื่อ2-3 ปีก่อนมาก ไม่น่าแปลกใจเลยที่เขากล้าส่งเสียงโห่ร้อง ปรากฏว่าเขามีบางอย่างที่ต้องพึ่งพา ถังหยูยกมุมริมฝีปากขึ้นแล้วยิ้ม ราชาปีศาจมองดูถังหยูด้วยสายตาที่พอใจในตัวเอง เขาไม่เชื่อว่าเขาไม่ใช่คู่ต่อสู้ของทังยูเมื่อเขาร่วมมือกับโกสลอดเมื่อนึกถึงสมบัติของทังยูราชาปีศาจก็มีรอยยิ้มที่น่ารังเกียจบนปากของเขา และดวงตาของเขาก็สดใสเมื่อมองไปที่ทังยูก็มีความเย่อหยิ่งบนร่างกายของเขา ทังยูเลิกคิ้วแล้วยิ้มเบาๆ บอกฉันสิทำไมคุณถึงขอให้พ่อของคุณออกมา ประโยคนี้เต็มไปด้วยการดูถูกอย่างแน่นอน ใบหน้าของปีศาจกระตุกอย่างรุนแรง จากนั้นเขาก็ตะคอกอย่างเย็นชาและพูดว่า ฉันจะให้คุณเล่นบริการปากตอนนี้ และคุณจะไม่สามารถเล่นบริการปากได้ในภายหลัง จริงหรือ ทังหยูมองเขาอย่างสงบมองผ่านการฝึกฝนของราชาปีศาจในพริบตา และเยาะเย้ย คุณคิดว่าคุณมีสิทธิ์ตะโกนต่อหน้าฉันตอนนี้เหรอ เป็นเพียงผู้เป็นอมตะเท่านั้นที่ได้รับการฝึกฝน ดังนั้นเขาจึงกล้าตะโกนต่อหน้าเขา และเขาไม่รู้ว่าจะอยู่หรือตายอย่างไรจริงๆ ราชาปีศาจเพียงแสร้งทำเป็นสงบต่อหน้าถังหยู และไม่สนใจความเย่อหยิ่งของถังหยู เขายิ้มอย่างหยิ่งยโส ฮ่าฮ่ากำลังตะโกนถังหยูคุณกล้าดียังไงมาบอกว่าต่อจากนี้ไป ฉันจะทำให้ตงเทียนทั้งหมดไม่มีใครในแผ่นดินใหญ่กล้าตะโกนต่อหน้าฉันอีกต่อไป ฉันต้องการให้ทุกคนในทวีปตงเทียน ดูซิว่าวันนี้คุณจะได้อะไรซึ่งคุณจะได้อะไรถ้ากล้าตะโกนต่อหน้าฉันกำลังมองหาความตาย เสี่ยวไปพูดด้วยความโกรธและกำลังจะก้าวไปข้างหน้าเขย่าแส้เงินในมือของเขาแต่ถังหยูหยุดไว้และพูดว่าไปช่วยจุดเล็กๆหน่อยสิเขาไม่เหมาะกับชายชราผู้ชั่วร้ายคนนั้น อาจารย์ผีผู้เฒ่าผู้ชั่วร้าย หลังจากได้ยินชื่อถังหอยู่ปรมาจารย์ผีก็กระตุกใบหน้าของเขาอย่างแรงจนเกือบตกลงมาจากอากาศ ถังหยูกล้าโทรหาเขาจริงๆ เสี่ยวไปบินไปอย่างรวดเร็ว ถังหยูมองดูท้องฟ้ามันถูกปกคลุมไปด้วยเมฆดำและดูเหมือนเขาต้องการพายุฝนเขาเลิกคิ้วเบาๆแล้วพูดว่าเอาน่าหยุดบ่นเถอะเดี๋ยวฝนจะตกแม้ว่าฝนจะไม่ดีสำหรับฉันก็ตาม ได้รับอิทธิพลแต่ก็ยังน่ารำคาญในสภาพอากาศเช่นฝนคุณควรซ่อนตัวใต้ผ้าห่มและนอนหลับ ปีศาจกษัตริย์ ดวงตาของปีศาจเปลี่ยนเป็นเย็นชา และเขารู้สึกว่าทางยูนั้นหยิ่งเกินไป ความเย่อหยิ่งแบบนี้ทำให้ผู้คนโกรธมากจริงๆ พึม ราชาปีศาจสูดจมูกอย่างเย็นชาและพูดอย่างเย็นชา ฉันจะปล่อยให้คุณหลับไปตลอดกาลและคุณจะไม่มีวันตื่นขึ้นมาอีก คุณรู้วิธีอวดเก่งจริงๆคุณคงสร้างวัวบินได้ ถังหยูล้อเล่น คุณกำลังมองหาความตาย ไม่ว่าอารมณ์และอารมณ์ของปีศาจจะดีแค่ไหน ความเย่อหยิ่งจองหองของถังหยูก็ทำลายเขา และเขาก็โกรธทันทีและพูดด้วยความโกรธว่า ถ้าฉันไม่ฆ่าคุณวันนี้ฉันจะไม่ถูกเรียกว่าจินอ้าว โอ้ ถ้าอย่างนั้นคุณจะเปลี่ยนชื่อแต่อย่าเรียกว่าถังอ้อนะมันน่าเกลียด ถังหยูพูดด้วยรอยยิ้ม ราชาปีศาจโกรธมากจอนอดไม่ได้ที่จะพูดด้วยความโกรธว่า ในเมื่อเจ้ากระตือรือร้นที่จะแสวงหาความตายมาก เราจะมาพบเจ้าเดี๋ยวนี้ ทันใดนั้นออร่าอันทรงพลังสองอันพุ่งขึ้นไปบนท้องฟ้า และกระแสลมที่พัดมาจากออร่านี้ก็บิดเบี้ยว ทำให้ทุกคนที่อยู่รอบข้างรู้สึกหวาดกลัว ผู้คนที่เฝ้าดูการต่อสู้ที่อยู่ไม่ไกลก็หยิบอาวุธเวทมนต์ออกมาต้านทานกระแสลม เพียงแค่รู้สึกว่ามันทำให้ผู้คนหวาดกลัว ถ้ามันระเบิดมันจะน่ากลัวขนาดไหน และปีศาจจำนวนมากใต้ท้องฟ้าก็เริ่มโจมตีไปในทิศทางของทางแมนชั่นและเซ็นทรัลซิตี้แล้วดูเหมือนว่าราชาปีศาจจะเตรียมตัวมาอย่างดีในวันนี้ เขามีความทะเยอทะยานที่จะรวมทวีปธงเทียนให้เป็นหนึ่งเดียว บางคนไม่สามารถต้านทานพลังทั้งสองนี้ได้ คนในกิกกิ้วถูกบังคับให้คุกเข่าลงกับพื้นและอาเจียนเป็นเลือดซึ่งน่าสังเวชมาก การต่อสู้ระหว่างผู้เป็นอมตะสองคนขึ้นไปจะต้องทำให้โลกแตกอย่างแน่นอน และสถานการณ์จะเปลี่ยนไป ผู้คนที่เฝ้าดูการต่อสู้จากระยะไกลเห็นฉากนี้ และพวกเขาก็หนีไปเร็วขึ้นราวกับว่าพวกเขาสายเกินไปหนึ่งก้าว และพวกเขาจะได้รับผลกระทบทุกการโจมตีจากพวกเขาจะสั่นสะเทือนโลกและส่งผลกระทบต่อผู้บริสุทธิ์จำนวนนับไม่ถ้วน ทังอยู่จ้องไปที่ราชาปีศาจด้วยใบหน้าที่มืดมน เขาไม่ได้คาดหวังว่าฐานการเพาะปลูกของราชาปีศาจจะได้รับการเลื่อนขั้นอย่างรวดเร็ว เขาคิดว่าราชาปีศาจเป็นเพียงอมตะหนึ่งดาว แต่เขาไม่คาดคิดว่าราชาปีศาจจะซ่อนความแข็งแกร่งของเขา เขาเป็นอมตะ9ดาวได้ก้าวเข้าสู่พระเจ้า แน่นอนว่าขั้นตอนนี้ดูเหมือนจะเป็นระยะทางที่สั้นมาก แต่สำหรับผู้ฝึกฝนมันเป็นช่องว่างที่ไม่ง่ายที่จะข้าม ฉันไม่รู้ว่าราชาปีศาจได้ส่งเสริมการฝึกฝนของเขาอย่างน่าสะพรึงกลัวและรวดเร็วในเวลาเพียงไม่กี่ปีได้อย่างไร ดูเหมือนว่าเขาคงทำชั่วมามากแล้ว ดาบวิญญาณทั้งสองพบกันในอากาศโจมตีกันเล่มหนึ่งด้วยอาวุธน้ำแข็งและอีกเล่มล้อมรอบด้วยร่องรอยของพลังงานมนต์ดำ ไม่ว่าอันไหนจะดูน่ากลัวก็ตาม ราชาปีศาจยิ้มอย่างเย็นชาเขารู้กลอุบายของทังยูเมื่อนานมาแล้วเขาไม่เพียงแต่ดูดซับและขัดเกลาไขกระดูกน้ำแข็งเท่านั้น แต่ยังขัดเกลาพลุดอกไม้ไฟภาคพื้นดินอีกด้วย ดังนั้นเพื่อที่จะจำกัดกลอุบายทั้งสองนี้ เขาจงใจปรับแต่งกลอุบายที่น่ากลัว โดยเฉพาะกับพลังงานน้ำแข็งอายุหมื่นปีของไขกระดูกน้ำแข็ง นั่นคือการใช้ปรมาจารย์ผีเพื่อปรับแต่งหุ่นทั้ง 12 ตัว หุ่นเชิดเหล่านี้เป็นอมตะเช่นกัน แต่พวกมันไม่รู้สึกอะไรเลยพวกเขาสามารถเชื่อฟังคำสั่งของเขาเท่านั้น และพวกเขาไม่รู้สึกถึงน้ำแข็งเย็นหมื่นปี อาวุธเย็นเยือกของไขกระดูกนั้นคงกระพันต่อน้ำและไฟยิ่งกว่าเดิม แม้แต่ดอกไม้ไฟภาคพื้นดินก็ไม่สามารถทำอะไรกับมันได้ หุ่นเชิด 12 ตัวปรากฏขึ้นบนท้องฟ้าในทันที แม้ว่าการฝึกฝนของปีศาจจะไม่ดีเท่าของทังยูแต่ออร่าของเขาก็เหนือกว่าทังยูจากระยะไกล ทังยูขมวดคิ้วและมองดูหุ่นทั้ง 12 ตัวที่จู่ๆก็ปรากฏขึ้นหุ่นเชิดเหล่านี้ล้วนมีร่างกายเป็นมนุษย์ แต่พวกเขาไม่รู้ว่าปีศาจได้เพิ่มอะไรเข้าไปในร่างกายของพวกเขา อะไรวะ ทังยูขมวดคิ้วดูเหมือนว่าเขาจะประเมินราชาปีศาจต่ำไป เมื่อนึกถึงสิ่งนี้ถังยูก็โยนเครื่องรางขึ้นไปในอากาศอย่างรวดเร็ว แต่ก็ยังไร้ประโยชน์ยันถูกดึงมาจากอากาศด้วยพลังทางจิตวิญญาณของเขาแอลมันก็ทรงพลังหุ่นเหล่านี้ไม่ถือว่าเป็นคนตายแต่ควรเป็นคนตายโดยสิ้นเชิงแต่ถูกมารหลอกหลอนด้วยเวทมนต์บางอย่าง ทังยูถูกล้อมรอบด้วยหุ่นทั้ง 12 ตัวทันที เป็นยังไงบ้าง แปลกใจใช่ไหมฮ่าฮ่าวันนี้เป็นวันตายของคุณ ราชาปีศาจมองดูความสิ้นหวังของทังยูต่อหุ่นเชิดทั้ง 12 ตัวและหัวเราะอยู่พักหนึ่งใบหน้าที่แข็งแกร่งของเขาเต็มไปด้วยรอยยิ้มอวดดี ทังยูตะคอกด้วยดวงตาฟีนิกซ์บูดบึ้ง ลูกไฟขนาดใหญ่ควบแน่นจากฝ่ามือของเขา เปลวไฟสีฟ้าอ่อนมีสีดำแปลกตาจากนั้นเขาก็กัดนิ้วแล้วหยดเลือดของตัวเอง จากนั้นจึงวาดภาพบนลูกไฟอย่างรวดเร็ว คาถาลูกไฟทันทีแบ่งออกเป็น 12 ส่วนและเผาหุ่นทั้ง 12 ตัวทันที 5555 มันไม่มีประโยชน์หรอกฉันแค่รู้ว่าคุณมีดอกไม้ไฟอยู่ในตัว ดังนั้นเมื่อฉันปรับแต่งมันฉันจึงเพิ่มวัสดุโลหะหายากเข้าไปในตัวพวกมันเป็นพิเศษ วัสดุนี้ถูกใช้เพื่อควบคุมดอกไม้ไฟโดยเฉพาะ ดังนั้นไม่ว่าจะมากขนาดไหนคุณทำมันไม่มีประโยชน์ทั้งหมด ราชาปีศาจหัวเราะไม่รู้จบ ทังหยูหรี่ตาฟีนิกซ์ของเขาด้วยความรังเกียจและเยาะเย้ยจริงเหรอ ทันทีที่คำพูดของเขาตกไปถังหยูก็ตะโกนว่าเสี่ยวไปชีวิตของฉันร้อนแรงจริงๆ เสี่ยวไปที่กำลังต่อสู้กับปรมาจารย์ผี ถอยออกจากวงเวียนสถานีทันทีและโยนลูกบอลเพลิงจริงใส่ถังหยู สีของไฟจริงของนาตาลคือสีแดงเพลิงซึ่งสวยงามมาก แต่กลับมีพลังที่ทำให้ใจสั่นมากขึ้น จู่ๆใบหน้าของปีศาจก็เปลี่ยนไปและเขากำลังจะเอาหุ่นของเขากลับทันที แต่แล้วก็พบว่าเขาไม่สามารถเอามันกลับคืนมาได้ แม้ว่าดอกไม้ไฟภาคพื้นดินของทังยูจะไม่มีประโยชน์กับหุ่นเชิดแต่พวกเขาก็ดักหุ่นของเขาไว้และชีวิตของเสี่ยวไปก็เป็นจริง ไฟประกอบด้วยแก่นแท้และเลือดของเผ่ามังกร มังกรเป็นสัตว์ที่ทรงพลัง ไฟแห่งชีวิตที่แท้จริงที่เปลี่ยนจากแก่นแท้และเลือดของเขาไม่ใช่สิ่งที่หุ่นเชิดของราชาปีศาจจะต้านทานได้ ทังหยูเม้มริมฝีปากของเขาด้วยรอยยิ้มจางๆในดวงตาที่ตกตะลึงของราชาปีศาจและแบ่งไฟที่แท้จริงของเขาออกเป็น12ส่วนทันที แล้วโยนมันไปทางหุ่นทั้ง12ตัว ทังหยูคุณกล้าดียังไง ปีศาจแยกฟันและจ้องมองด้วยความโกรธ ร่างกายของเขาหายใจไม่ออก เพื่อที่จะจัดการกับทังยูเขาใช้กำลังคนทรัพยากรทางการเงินและความพยายามอย่างอุตสาหะนับไม่ถ้วนในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาเพื่อค้นหาโลหะและวัสดุหายากล้ำค่าทุกชนิดบนทวีปตงเทียน และในที่สุดก็ได้ขัดเกลาหุ่นทั้ง 12 ตัวที่คงกระพันจากน้ำและไฟจากนั้นการต่อสู้ก็เริ่มต้นขึ้น และหุ่นทั้ง 12 ตัวก็ถูกเผาจนไม่เหลืออะไรเลยภายใต้สายตาที่จับตามองของเขา โดยไม่ทิ้งอะไรไว้ข้างหลัง ปีศาจจะไม่โกรธได้ไหม แทบจะอาเจียนออกมาเป็นเลือด แต่เขาถูกบังคับให้อดกลั้น มันไม่ดีสำหรับเขาที่จะอาเจียนเป็นเลือดเมื่อเริ่มการต่อสู้ ทังอยู่ยกมุมปากขึ้นแล้วพูดอย่างภาคภูมิใจว่า มีอีกไหมคุณอยากให้ฉันเผาเพิ่มอีกสักหน่อยไหม คุณกำลังมองหาความตาย ราชาปีศาจโกรธมากด้วยใบหน้าที่มืดมน และฝ่ามืออันดุร้ายของเขาก็ฟาดไปทางทังยูด้วยแรงผลักดันที่ทำให้โลกสั่นสะเทือน คุณจะอยู่กับปีศาจตัวน้อยเหล่านั้นนานแค่ไหน ทันใดนั้นปรมาจารย์ผีก็ฟันไปทางด้านหลังของทังยูจากอากาศด้วยแรงผลักดันอันทรงพลัง